สวัสดีผู้ติดตามนะครับผมแล้วก็นะครับน้องๆที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ วันนี้นะครับพี่มาเล่นในโหมดออนไลน์เนาะ แต่ว่าน้องๆดูบ้านพี่ดิ สัตว์ในบ้านหายหมดเลยนะครับทุกคนนะ เพราะว่าพี่ขี้เกียจ on <laughs> บ้านพี่กลายเป็นอย่างนี้ซะแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับพี่มีชิปสัตว์เอาไว้แล้วนะครับ แถมม้าไฟนะครับยังโดนแบบว่า ยังโดนแอดมินนะครับเอาไปดูแลอีกนะครับก็ฝากเขาดูแลแล้วกันนะเจ้าม้าไฟตัวเดียวนะครับ โอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราจะไป วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบ dungeon เนาะ ก็คือพี่อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูของที่จะเอาลงก่อนดีกว่านะครับตอนนี้พี่ใส่ชุดเทคนะ armor ที่ 2,000 นะครับผมแล้วก็ส่วนต่างๆอื่นๆเนี่ย durability ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะ เพราะพี่คิดว่าน่าจะใช้ในการลงครั้งนี้ได้เนาะ เรามาดูที่ของดีกว่าครับผม ของที่จะเตรียมลงไปนะครับพี่เตรียมไว้สำรองเปลี่ยน2ชุดนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็เหมือนเดิมเนาะ น้ำกระติกน้ำนะครับยาขวดเลือดแล้วก็รอบนี้นะครับมีแปลกไปก็คือเราไม่จำเป็น นะครับต้องใช้ narcotic ที่ไม่ใช่ narcotic สิเขาเรียกว่า ยาแก้มึนหัวนั่นเองนะครับผมนะไม่ใช่ยาพารานะครับ อันนั้นต้องไปซื้อเซเว่นนะ ไม่เอานะครับไม่ซื้อเซเว่นนะเรานั่งรอตรงนี้แหละแล้วก็เราไม่ต้องเอาแล้วนะครับ โอเคของก็ประมาณนี้เนาะของแบบเก่าๆเดิมๆนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปรับ quest dungeon กันก่อนเนาะ สตาร์ทครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูนะครับ ว่ามัน drop อะไรกันบ้างนะครับระดับนั้นมันจะโหดอยู่แค่ไหนแต่พี่บอกก่อนเลยนะครับว่ามันไม่โหดเลยนะครับเป็น dungeon ที่แบบว่า สบายสบายชิวๆครับผมนะ มาดูของนะครับผมนะก็ ของที่จะ drop นะครับก็จะมี นะครับโลเทคนะครับ แล้วก็ หมวกเนาะ2ใบเลยทั้งหมวกเหล็กแล้วก็หมวก ของ เทคนั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น แท่น staff sheet นั่นเองนะครับผมแล้วก็ อยากรู้ว่า staff sheet ยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปพี่อาจจะมาสอนเนาะ โอเคของเทคที่เป็นของ rare ก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับที่เป็นโล่เนาะ โอเคระดับของมันก็จะเป็นระดับ medium นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู status กันก่อนนะครับผม โอเคมาที่ status นะครับก็ เลือดที่300นะครับวิธีการอัพยังไงนะครับก็ที่พี่บอกก็คือ อัพเลือดนะครับ15แต้ม นะครับ15แต้มสำหรับอัพเลือดเนาะ แล้วก็อย่างอื่นไม่ต้องอัพนะ stamina นะครับค่าน้ำไม่ต้องอัพเลยค่าอาหาร ไม่ต้องนะครับผมแล้วก็มาอัพที่น้ำหนักครับผมไว้10แต้มนะครับ แล้วก็รองเท้าในการวิ่งนะครับอัพไว้ที่15แต้ม ส่วนที่เหลืออีก57แต้มเราอัพที่โจมตีนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับแล้วเราเกริ่นกันมานานแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน dungeon ดีกว่าครับผมไป โอเคครับผมสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านนะครับตอนนี้เราได้มาอยู่ใน dungeon แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่แผนที่กันก่อนนะครับผม แผนที่จุดเกิดของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้องตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปต่อสู้ตรงนี้ห้องนึงแล้วก็เดินทางขึ้นด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องกุญแจนะครับแล้วก็ของเทคของดันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนาะ ของเทคดันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ห้องแรกของเรากันเลยดีกว่าครับผมไป กินยาวิ่งไปครับผม โอเคเราเลี้ยวขวาเนาะ กับดักตรงนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับก็เราเดินไปอย่างนี้ก็ชิวๆได้เลยนะครับ โอเคสำหรับห้องแรกตรงนี้นะครับให้เตรียมดาบเนาะ ห้องนี้นะครับสถานะเป็นบอสนะครับผมก็จะเจอกับ raptor นะครับ เจ้า raptor นะครับ เลือดมันค่อนข้างที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้ 2,000 เนาะอีกตัวน่าจะ 4,000 แล้วก็ 6,000 10,000 นะครับ โอเคมาโอ้โห 4,000 จริงๆด้วย แล้วก็มันมีอยู่4ตัวนะครับมันมาเรื่อยๆเนาะมันมาเป็นรอบๆนะครับ4ตัวมา ก็ 8,000 เลยตัวนี้ โอเคสบายๆนะครับ ถ้าอัพ damage มาพอๆกับพี่เนี่ยก็น่าจะสบายอยู่นะครับ แต่น้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับว่า ดาบพี่ damage เท่าไหร่นะครับก็พี่จะบอกเลยว่าน้องๆอย่าไปสร้างในเครื่องสร้างนะครับ ดาบพี่อยู่ในระดับ Ascendant แล้วนะครับก็คือเราจะ drop จากถ้ำ นะครับ drop จากถ้ำพิษที่อยู่กลาง map นะครับ เนาะ โอเคของพี่ก็ประมาณนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ที่พี่ลง Brutal เนี่ยพี่จะใช้ของระดับ Ascendant เท่านั้นนะครับของสีขาวที่สร้างจากโต๊ะนะครับก็คือมันจะ อ่อนนะครับอย่าคิดเอามาลงดันนะครับไม่ไหวแน่นอนนะฮะ โอเคเส้นทางด้านบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอากุญแจกันก่อนเลย นะครับจากทางที่เรามาจากทางนู้นใช่ไหม โอเคทางนี้ครับผมให้เราสังเกตนะครับก็คือมันจะเป็น ซุ้มประตูแบบนี้เนาะ ทางที่เป็นซุ้มประตูนะครับเดินขึ้นไปเลย ตรงไปให้สุดแล้วก็เลี้ยวขวาครับผมแล้วก็ระวังกำแพงนะครับตรงนี้นะ โอเคจังหวะนี้ไป ว้าว <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปเอาของเทคกันก่อน ตรงนี้ของเทคนะครับ ก็มันได้อะไร บางทีมันก็ drop อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้มันบอกว่าเป็นของเทคนะ เท่าที่พี่ไปดูในแผนที่มานะครับ แต่พี่เจออยู่ของเทคแค่อันเดียวเอง นะฮะ มันจะมีของเทคอยู่2กล่องเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเอากุญแจกันก่อน พี่ไม่มั่นใจเลยอะเพราะว่าพี่เจอของเทคอีกชิ้นหนึ่งจะอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ในห้องของอีหมูนะครับ ตรงนี้เป็นห้องกุญแจนะครับทุกคนนะ ตรงนี้เป็นห้องกุญแจ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ ประตูเลยนะครับ ก็มันบอกว่าตรงนี้เป็นเทคอยู่แล้วใช่ไหม เราก็วิ่งมาอย่างนี้แล้วอะ โอเค ไป จังหวะนี้นะครับ ใครไม่ผ่าน กำแพงเดี๋ยวพี่จะสอน พี่สอนดีกว่านะครับ โอเค รอจังหวะนะ ประมาณนี้เนาะ จังหวะนี้มันไปได้เนาะ นับ1ครับผม จังหวะที่มันทุบนะ 2 3 นะครับ อ้าว 4 5 เอามันเพิ่งตาย <laughs> 6 ครับผม จังหวะที่6มันวิ่งได้นะ โอเค เราลองนับ1ใหม่ 1 ครับผม 2 3 4 จังหวะที่4กับจังหวะที่6นะครับ สำหรับดันเจี้ยนนี้นะ ในห้องกุญแจนะ โอ้โห ปลิวใหญ่เลย เอ้า เอ้า โอ้โห แบนหมดแล้วทุกคน ไปดีกว่าครับผม <laughs> ไม่อยู่แล้วครับ โอเค วิ่งตรงลงไป แล้วก็หักซ้ายนะ ตรงซุ้มประตู เพราะว่าทางนู้นเนี่ยมันไม่มีอะไรให้เราเก็บแล้วนะครับ เนาะ ตรงไปเลย มา สบายๆครับทุกคน โอเคนะครับ ห้องเกิดของเราจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงไปด้านล่างเลยครับผม ตรงนี้เราก็แวะเติมน้ำได้นะครับ แต่อย่าแช่นานนะ มีปลิงนะครับ ตรงนี้เป็นกำแพงนะครับ ใครไม่ชินกำแพงก็ โอ้โห ไม่ชินกำแพงไม่ได้แล้วนะ ทุกคนต้องนับนะครับผม 1ครับผม 2 3 4 5 6 ไปครับผม โอเค ห้องนี้นะครับ เป็นห้องหมูนั่นเองนะ ชุดพี่ก็ยังคงทนอยู่นะครับ ห้องนี้เป็นห้องหมูนะครับ เลือดเขาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับทุกคน ก็จะออกมาชุดละ2ตัวนะครับ เลือดหมื่นเลยนะฮะ ชุดละ2ตัวนะครับ มันฮิวเลือดด้วยนะครับ พยายามฟันให้ตายทีละตัวนะครับ จริงๆฟันตายทีละ2ตัวก็ได้นะ ทำไมมัน ไม่มาตีผมเลย <laughs> ชุดละ2ตัวมาทั้งหมด4ชุดนะครับ ก็สบายสบายชิวๆแบบนี้นะครับ ห้องนี้เป็นห้อง slow motion นั่นเองนะครับ ดูจากสัญลักษณ์ทางขวามือด้านบนนะครับนะ ประมาณนี้เนาะ สบายๆนะครับ ชิวๆเลยนะครับ พี่บอกว่าดันเจี้ยนนี้ใครไม่ผ่านก็ไปนั่งขี้ในห้องน้ำได้แล้วนะ <laughs> นะใครไม่ผ่านก็ไปนั่งขี้ในห้องน้ำได้แล้วนะครับ พี่บอกเลยว่าสบายมากนะครับไม่เหมือนดันเจี้ยนก่อนๆที่มันผ่านมาเนาะ ในโหมดออนไลน์นะครับก็ควรที่จะเช็คอินเทอร์เน็ตหรือว่าเช็ค Wi-Fi ของน้องๆให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นก็จะมาฟังพี่บ่นอยู่อย่างนี้แหละนะ สำหรับผู้เล่นนะครับที่อยากจะเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้พี่ยังไม่กดรับนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม พี่ขี้เกียจครับทุกคน <laughs> พี่ขี้เกียจแล้วอะ รู้สึกว่าเปิดมาครึ่งปีแล้วมันรู้สึกเหนื่อยครับทุกคน โอเคห้องนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอา ของเทคซึ่งเป็น ของเทคเป็นบลูพรินท์สร้างบ้านเนาะอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งลงไปเลยครับผม ไม่มีกำดักนะครับผมสบายสบาย โอเคเรียบร้อยของเทคนะครับที่เป็นบลูพรินท์นะ แล้วก็ออกไปทางกุญแจเลยไม่ใช่ดิมันเป็นประตูกุญแจสิ แล้วผมค้างอะไร ค้างแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคนสรุปนะครับเมื่อกี้พี่หลุดนะ <laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันหลุดได้ยังไงนะครับผมปกติตั้งแต่ที่มันอัปเดต ครั้งนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าวันนี้เนาะมันอัปเดตดันเจี้ยนใหม่เข้ามา แล้วก็มีการอัปเดตตัวเกม นะครับพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะตัวเกมหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่พี่เล่นมา2ปีที่ผ่านมาเนี่ย เครื่องพี่ไม่เคยหลุดนะครับทุกคนนะ ในโหมดออนไลน์พี่ไม่เคยหลุดนะครับนอกจากว่าอินเทอร์เน็ตพี่หลุดนั่นเองนะครับผม โอเคห้องอื่นแล้วให้เราไม่ต้องไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะตรงไปที่ ห้องบอสเลยนะครับ เพราะมันชิลมากแล้วเนาะเลี้ยวขวาไปครับ ระวังกับดักกำแพงด้วยนะครับทุกคนนะไม่ได้ว่ามาชิลแบบพี่ไม่ได้นะครับทุกคน เนาะ นั่นเป็นอีกแล้วทุกคนไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ค้างอีกแล้วทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้กลับมาแล้วนะ พี่ก็งงแล้วทำไมมันหลุดบ่อยจังเลยอ่ะ มันหลุดบ่อยมากนะครับผม รู้สึกพี่หลงทางเนี่ยวิ่งไปวิ่งกลับอ่ะโอเควิ่งตรงไป โอเคครับผมมาถึงห้องนี้นะครับก็เป็นห้องอุณหภูมิ นะครับใครใช้ลูกซองก็ได้ธนูก็ได้นะครับก็คือจะเจอกับพวกอาเจนเนาะ สบายครับผม ใช้ธนูก็ได้นะครับ แต่ใครที่เปลืองลูกธนูเนี่ยก็ให้ใช้ดาบหรือปืนไปเอาเนาะ เรียบร้อยครับผมสบายมาก เจ้าอาเจนนะครับผม ก็ให้เราเล็งหัวนะฮะ ก็คือถ้ามันอยู่ในระยะเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยโดนหัวแน่นอนนะครับ2ดอกร่วงฮะ โอ้โหดิ้นใหญ่เลย เอามา โอ้โหร่วงไปหนึ่งครับผม อีกตัวอยู่ไหน โอ้โหมึนหัวมาก เดี๋ยว ทำไมมันยังจ้าเหลือเกิน อยู่นี่ เรียบร้อยครับผม <laughs> มาทั้งหมด4ชุดนะครับ ก็ชุดละ3ตัวนะครับ ยิงถ้ายิงโดนตัวเนี่ยมันจะเข้าทีละพันนะครับ ธนูพี่นะครับ damage อยู่ที่ 1,300 1,132 เนาะ มา ค่อนข้างที่จะวิ่งไวมากเลยนะ นี่นะ อีกทีไหม นี่ไง ก็ช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผมน้องๆทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี นะครับ อย่าให้พ่อแม่ได้เป็นห่วงนะครับ ก็ใครที่อยู่คนเดียวนะครับ ก็ ร้องไห้ต่อไปนะครับ ก็ไม่มีใครช่วยหรอก พี่ก็ไม่ช่วยหรอกนะ <laughs> พี่ขี้เกียจแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้ห้องบอสนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีกล่องพรีเมียมอยู่ที่2กล่องเนาะ จะเป็นกล่องสีแดงนะครับ 2กล่องเลย อ้าวแล้วพี่บั๊กอะไรเนี่ย โอ้โห บั๊กอีนกนะครับ กล่องพรีเมียมเนี่ยเราจะได้เป็นของระดับ Ascendant เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ พี่ก็ได้เสื้อเกราะนะครับ เป็นชุดพรางนะครับ ระดับ Ascendant นะครับ โอเค มา ตรงนี้เป็นอะไร กระบองระดับ Ascendant เหมือนกันนะครับผม <laughs> มันได้ของดีอะไรขนาดนี้ มันได้กระบองเนี่ย โอเค ตรงนี้เป็นห้องบอสแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไปห้องบอสอย่างว่องไวนะครับผม ก็คลิปนี้อาจจะไม่นานนะ ประมาณ 15-16 นาทีเนาะ ไป ลุยห้องบอสกันเลยดีกว่า ก็พี่ถึงบอกไงว่าถ้าเกิดว่า ใครไม่ผ่านเนี่ย พี่บอกว่า ไปนั่งขี้ในห้องน้ำนะครับ ก็ใช้ธนูนะครับยิงอะเนาะ บอสลิงนะครับ สบายสบายชิวๆครับผมทุกคน ทุบอกใหญ่แล้วทุกคน ทุบอกแล้ว ทุบอก อะไรพี่เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยเน็ต ไอ้บ้าเอ้ยเน็ต <laughs> เดี๋ยว ทำไมเน็ต <laughs> ลิงหยุดเลยเมื่อกี้ ไปแล้ว ไม่อยู่หรอก อย่าไปแทงนะครับผมนะ เพราะว่าลิงเนี่ยเขาตีเขาเรียกว่าอะไร เขาตีเกาะค่อนข้างที่จะรุนแรงหน่อยนะ ก็มาดิครับ โอ้โห ถ้าลิงหัวเนี่ยมันจะเข้าเยอะไหมเนี่ย อ่ะ เหลือ 40,000 แล้วครับทุกคน โอเคไป อยากให้ลูกลิงนะครับมันปาขี้ใส่นะเดี๋ยวมันจะมึนหัวนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้พกยามึนด้วยปะเฮ้ยหินโอ้โหโดนขี้ปลาใส่หัว เดี๋ยว เอาแล้วทำไมพี่บักอะไรเนี่ยนี่ไงบักลูกลิงไง เดี๋ยวพี่จะตายว่ะเดี๋ยวว่ะ จริงๆเราใส่เทคนะครับมันจะกันโอ้โหพี่ลิงเขาเดินไวมาก จริงๆเราใส่เทคนะครับมันจะกันค่าสลบค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะทุกคนนะ เฮ้ยโอ้โหหลบหินก่อน แหมเดี๋ยวแฟลต เดี๋ยวโอ้โหโดนทุบครับผมทุกคน ก็มาดิครับ นี่เดี๋ยว 30,000 แล้ว เอ้ยแล้วลิงน้อยมันปาขี้ใส่ตรงไหนเนี่ย มองไม่เห็นลิงน้อยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้เป็นลูกซองดีกว่าครับผม ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ damage เข้าทีละ 4,000 เลย ก็มาดิโอ้ยอย่าขวางอย่าขวางดิอย่าขวางอย่าขวางนี่แน่โอ้เหลือ 10,000 ครับทุกคนโดนทุบ โดนทุบ โดนทุบ ก็มาดิครับ ขออีกนัดนึงโอ้โหยิงมั่วเอาหัวแตกว่ะ เอ้ย เดี๋ยว หมวกพี่แตกทุกคนเดี๋ยว ก็อย่าไปชะล่าใจนะครับโอ้โหมีแมงปอด้วย เอ็งง่าวนักเหรอฮะเอ็งห้าวนักเหรอ ฮะเอ็งห้าวนักเหรอฮะเอ็งห้าวอ่ะเอ็งห้าวอ่ะ เหลือนี่ตัวครับผมนี่ไงอ้าวเฮ้ยกระสุนไม่ออก แล้วมาชักอะไรกระสุนต่อหน้ามันเนี่ย นี่แน่ เรียบร้อยครับทุกคน นะครับแล้วก็ภารกิจเสร็จสิ้นเราก็ได้ element เพิ่มมาอีก25เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ของที่จะได้เนาะหมวกพี่แตกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ พี่ใส่ชุดเทคลงโอ้โหกางเกงดูดิ เกือบแตกครับผม ก็ของที่ได้ก็ประมาณนี้เนาะจริงๆชุดเดียวก็เอาไปได้นะครับแต่ว่าสำรองเข้ามาก็น่าจะดีเนาะ โอเคครับผมทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้า dungeon ครับผมไป โอเคครับทุกคนนะก็ พี่ก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์มันเป็นอะไรนะครับเพราะว่าพี่หลุดบ่อยมากๆเลยนะครับหลังจากที่จบดันแล้วเมื่อกี้นะ พี่ก็หลุดอีกแล้วครับทุกคนแล้วก็ พี่ก็ได้ออกมาอยู่หน้า dungeon แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ทำไมไม่รู้ว่าพี่ชอบมาอยู่ข้างๆกับเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ปะมันสวยอะทุกคนดูดิ ดูสภาพมันดิมันเหมือนกับประตูมิติอะไรสักอย่างอะแล้วก็มันก็ปล่อยออร่าแบบ เป็นวงกลมไปทั่วบ้านพี่อะ นะครับของก็จะประมาณนี้เนาะบ้านพี่เนาะ นั่นเป็นตัวละครอีกตัวของพี่นะครับก็ สงสัยจะนั่งทำกับข้าวอยู่นะครับสลบ <laughs> สงสัยนั่งทำกับข้าวอยู่นะครับทุกคน อ่ะนะครับไททันเนาะ สำหรับกิจกรรมที่ผ่านมานะก็จะเป็นฮาโลวีนเนาะฮาโลวีนเนี่ยก็จะเป็นสัตว์พวกสัตว์แสงนะครับเราก็ได้ไปจับไททันมาแล้วหลายตัวเลย นะครับแบ่งไปบ้านแอดมินต่างๆนะครับก็อยู่ประมาณ4ตัวมั้ง นะครับแล้วก็ตายไปตัวหนึ่ง นะครับระหว่างที่ผมไม่ได้ on นะครับผมนะ ก็พี่ก็บอกไว้ก่อนนะครับก็คือ นะครับผู้เล่นใหม่นะครับพี่ยังไม่รับตอนนี้นะเพราะว่าพี่ขี้เกียจ ไม่รู้เป็นไรนะครับเหนื่อยแล้วก็ขี้เกียจนิดนึง ไม่ได้นิดแหละโคตรขี้เกียจเลยแหละ ขออภัยนะครับผมใครที่อยากเล่นกับพี่นะครับพี่ต้องขออภัยด้วย นะครับพี่ก็มาสอนสาระนะครับน่ารู้เล็กๆน้อยๆให้ละกันเนาะ แล้วก็ พี่จะทำแบบนี้เหมือนกันนะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวพี่จะมา บอกเครื่อง Starship ที่จะ drop จาก เทคในอาทิตย์นี้เนาะ เครื่อง Starship เหรอเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าพี่มีอยู่ในเครื่องสร้างไหม ตัว Starship เหรอ Starship น่าจะอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวพี่ไปเอาแป๊บหนึ่งก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามีหรือเปล่านะครับ Starship พี่ว่าพี่น่าจะทิ้งไปแล้วแหละ <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยสำคัญอะไรมากมายนะครับเพราะซึ่งเมื่อก่อนที่พี่จะทำกริฟฟินแสงเนี่ยพี่จำเป็นต้องใช้หลายๆอันนะครับพี่ก็เลยมีเก็บเอาไว้แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่อยู่แล้วแหละ ตอนนี้น่าจะไม่อยู่แล้วครับทุกคน โอ้ให้ตายเถอะ จะหาเจอไหมเนี่ยแล้วบ้านโคตรรกอะครับผม <laughs> พี่บอกเลยพี่ไม่ได้จัดเลยนะครับทุกคนนะ อ่ะนะครับประมาณนี้เนาะ เอ๊ะเจ้าเครื่อง Starship พี่ว่าน่าจะหายครับผมแล้วก็เดี๋ยว น่าจะเป็นอาทิตย์หน้ามั้งนะเดี๋ยวพี่จะเอามาทำให้น้องๆได้ดูเนาะเจ้าเครื่อง Starship อยู่ไหม ไม่อยู่ครับทุกคน หายครับทุกคนนะ โอเคครับผมก็คลิปนี้นะครับก็คงต้องลาน้องๆไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย